คุณผู้ชมคะบอกเลยว่ามดดำคชาภาค่ะเขาหลุดโป๊ะเต็มๆบอกว่าเนี่ยนางเอกสาวคนดังมีผัวแล้วไม่โสดอย่างที่หลายๆคนคิดเอาละค่ะคุณผู้ชมคะมีการพูดชื่อมาด้วยนะคะเรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะโอ้ยหลายๆคนที่ได้ดูรายการแน่จับได้เต็มๆเลยค่ะจนถึงขนาดที่ว่ามดดำเองเขาต้องเอามือปิดปากเอาไว้ทีเดียวนะคะสำหรับพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาที่ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเขามีการออกมาพูดถึงข่าวของนางเอกสาวคนดังนั่นก็คือสาวปูไปรยาค่ะที่เขาเองก็เผลอหลุดโป๊ะนะคะใช้คำว่าเผลอเลยแบบบ้งออกมาเลยนะเต็มๆเลยโดยมีเนื้อหาข่าวที่เขาเล่าเนี่ยเหมือนบอกว่าฉันเนี่ยอยากจะให้ทำเรียลลิตี้ใครรู้ไหมยายปูไปรยาป่านนี้เขย่ากระดิ่งจุดกำยานสุดฤทธิ์แล้วอุ๊ยยายปูเขย่าแต่เช้านางเขย่าไปเขย่ามาแล้วนางก็ได้ผัวไงแล้วเขาก็แบบนึกขึ้นได้คุณผู้ชมคะบอกอุ๊ยออกมาประกาศให้เขาเฉยเลยลืมเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะความลับถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วค่ะเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าชื่อชัดเจนขนาดนี้เอาความลับของเขามาพูดขนาดนี้งานนี้ค่ะเหลือแค่สาวปูแล้วนะคะว่าจะต้องออกมาเฉลยแล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครกันแน่นะหรือว่าอะไรยังไงกันแน่เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะนักข่าวที่ได้ยินดังนี้รอจ่อไมค์สามแล้วค่ะประเด็นนี้รับรองหลายๆคนอยากรู้แน่นอนเอาเป็นว่ารอสาวปูอยู่นะคะเพราะว่าคุณมดดำเนี่ยเขาหลุดปากออกมาขนาดนี้ตายแล้วความลับจะเป็นอย่างไรไม่มีในโลกอีกต่อไปแล้วค่ะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม